สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวคิวอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็มาเลาะใส่กับนะครับ กับของเฮาสิเป็นกับเหล็กนะครับผม เป็นกับที่โม่แล้วห้าหลังนะครับ กับกับที่บ่ทันได้โม่นะครับ มาลองของใหม่ครับ มาลองกันว่ากับโม่แล้วกับกับบ่ทันได้โม่นี่ อันใดมันสิหมานกว่ากันนะครับ แล้วก็น้ำหอมสูตรเดิมครับ น้ำหอมสูตรเดานะครับ กับบ่วงสิเอามาแซมนะครับนี่ ประมาณ 20 หลังได้ครับ บ่รู้ว่าสิมีทางใส่บ่ คันมีทางใส่ผมก็สิใส่นะครับ คันบ่มีก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งครับ ไปครับผม นี่ผมก็สิใส่ประมาณนี้เลยเนาะครับ ก็สิมีทางแน่เนาะครับ เห็นลางๆ ผมก็สิใส่ไว้จั่งซี้เลย แล้วบัดทีนี้หยิบกลับมาผิดครับ เอาตัวไอ้ที่ว่ามันบ่มีเหล็กมานะครับ <laughs> พลาดเลยครับ ได้ใส่แค่สามกับเนาะครับ กับโม่ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันต่อครับผม ไปครับ นี่เนาะครับผม ก็สิไว้ประมาณนี้เลยเนาะครับ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม บ่วงก็เหลือประมาณ 10 หลังนะครับ 10 หลังกว่า แล้วก็กับก็บ่มีเหล็กนะครับ เหล็กตัวอันท้ายๆ มันเนี่ยครับเนี่ย เห็นบ่ เหล็กตอนท้ายมัน หยิบมาผิดอันครับ เดี๋ยวเราถ่าลุ้นนำกันว่าเราสิหมานบ่หมาน รอลุ้นเลยครับ ไปครับผม ครับ เดี๋ยวเรามายามกับเฮาเนาะครับ มาลุ้นกันว่ามันสิมีโตบ่ครับ ผมก็ใส่ไว้โล่งๆ เนี่ยแหละครับ บ่ได้ใส่ไว้ไสเนาะครับ บ่ได้ใส่ฮกปานใด ลุ้นไปนำกันครับ กับแรกยังอยู่ดีนะครับ ยังบ่ทำงาน ไปครับ ไปเรื่อยๆ ใส่ไว้ใกล้ๆ กันเลยนะครับ ผมบ่ได้ใส่ฮกปานใดเนาะ มีอาการบ่ มีอาการบ่ ยังอยู่ดีนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะ จุดสุดท้ายครับ ของฝั่งทางนี้เนาะ สักครู่ครับ สักครู่ อันนี้ก็ยังอยู่เนาะครับ เดินไป ยามไปเรื่อยๆ ครับ ครับ จุดกับจุดที่ 5 แล้วนะครับผม จุดที่ 4 บ่เหมือนเดิมครับ ยังบ่ทันได้มีตัวเข้านะครับ จุดที่ 5 นี่ก็บ่รู้ว่าสิมีตัวบ่ ลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับ มันสิมีตัวเข้าปะ เหมือนเดิมนะครับผม กับยังอยู่ดี เราไปถึงจุดถัดมาแล้วนะครับ บ่รู้สิมีแต้มบ่บุครับเนี่ย ลุ้นไปนำกันนะครับ ฮอยก็เป็นฮอยคนมาใส่แล้วนะครับ ผมก็เลยบ่แน่ใจว่าสิถืกบ่ถืก มีคนมาใส่บ่วงหยอดเข้าเรียบร้อยนะครับ ยังบ่ทันได้มานะครับ เงียบอยู่ครับ อยู่นี่ผมใส่บ่วงไว้นะครับ หลังหนึ่ง เห็นฮอยมุดครับ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีโตมาก็ได้ ยังบ่ทันได้มานะครับ จุดที่ 6 ก็บ่มีโตนะครับ เงียบนะครับ บ่รู้ว่าเฮาสิได้บ่ได้ เงียบๆ นะครับ ผมบ่มั่นใจกันว่าสิหมานบ่ เบิ่งครับ ฮอยเขามาใส่ไว้ ฮอดบ่ได้กู้นะครับ กับ โอ้ มีโตครับ มีแต้ม มีแต้ม เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ โอ้ มีแต้มครับ มีแต้ม โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ โอ้ ดำปื้อเลยครับ บ่ทันตายนะครับ กับนี้เฮาทำงานนะครับ หมานๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต่อไปครับผม กับนี้บ่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับ เหลือกับอีกบ่กี่อันแล้วนะครับผม มันก็หมานแล้วนะครับ แต้มหนึ่งแล้วเนาะ ไปครับ ไปกันต่อ ครับผม แต้มหนึ่งนะครับ ของค่ำคืนนี้ ก็ถืกเป็นกับไอ้ที่ผมเอามาใหม่เนาะครับ บ่แม่นกับไอ้โม่แล้วนะครับ เป็นกับปกตินี่แหละครับ ก็ถือว่าพอได้ขั่วนะครับผม แต้มนี่ก็ใหญ่เติบนะครับ 8-9 ขีดได้ครับ ใหญ่อีหลีครับ พุ้นล่ะ เบิ่งแต่หางส่ำนิ้วก้อยผมเลย ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกครับ ไปครับ เดี๋ยวรอลุ้นยามเช้าว่าสิหมานบ่หมานครับผม
สวัสดีครับผม บรรยากาศเช้าๆ มายามกับครับ มื้อนี้ เวลาก็ประมาณ 6 โมงเช้านะครับผม บ่รู้ว่าเฮาสิมีแต้มบ่ ไปลุ้นกันครับ มื้อคืนได้แต้มหนึ่งนะครับ แต้มใหญ่อยู่ครับ ประมาณ 8-9 ขีดได้ เดี๋ยวเราไปตัดไปตอนยามกลับเลยครับ ไปครับผม ที่หมายแล้วนะครับ ใส่ไว้สามกับเลยนะครับ เรียงไว้เลย สามกับสี่กับกับอยู่พุ้นครับ แต่ว่าบ่ได้หมายนะครับ ผมพอจำหม่องใส่ได้นะครับ ก็เลยบ่หมาย มาลุ้นกัน สิมีโตเข้าบ่ นี่ยังอยู่คือเก่าครับ เก็บสักครู่ครับ นะครับ ลุ้นกัน เฮาสิหมานบ่ เฮาสิหมานจักแต้มบ่ แป๊บนึงครับ หาก่อน อันนี้ก็บ่มานะครับ อันนี้ก็บ่มา เดี๋ยวเก็บสักครู่ครับ ครับ สิหมานบ่เนาะครับ บ่ทำงานอีกแล้วครับผม หลังที่สามแล้วนะครับ โอ้ย ยามมาครับ หลังนั้นเอาหนูบ่อยู่นะครับ แต่ว่าหลังนี้มีแต้มครับผม เป็นหนูกำลังใส่ลูกนะครับ ใส่แว่นอยู่เลยครับ ไปครับ เก็บครับ ผม นี่ก็เป็นผลงานเฮาครับ แต้มหนึ่งนะครับ แต่ว่าโตรุ่นครับ รุ่นลูกนะครับ มีคนหลอยบ่วงนะครับ ดีกว่าหลอยกับครับ น่าสิหลอยบ่วงที่ถืกไปนะครับ ถืกไปหลายจุดเลยครับ แล้วก็คนก็มาเอานะครับ นี่แหละ บัดยามหมานนี่นั่นโลดครับ คนหลอยโลด ฮอยกัดนี่หมุนเอเล่ครับ แต่ละหม่องแต่ละจุด เขาเอาไปเลยนะครับ เราบ่คิดว่าสิเอาเนาะครับ นึกว่าสิบ่มีคนเอา อันนี้ก็ถือว่ากลับบ้านไปนี่พอได้ขั่วครับ สองตัวใส่นำกัน พอได้ขั่ว พอได้อ่อมนะครับ คันว่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอีสานชาแนลนำเด้อนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวคิวนำเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวคิวก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ